ขยา
เอา
กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร โอ้เดินทางมาไกลเนาะ
ครับเดินทางมาไกลแล้วครับจากสกลมาฮอดอำเภอเพ็ญพุ่น
อืม เป็นไง
โอ้ยมานำ หาจนพ้อสืบมาเรื่อยๆถามมาเรื่อยๆแล้วครับ มาฮอดทางเข้าบ้านก็ถามเด้
โอ้ใจเอาใจเอาฮะสาธุสาธุ
โอ้ย ใจเอาแล้วครับ
โชคมัน
มาหาแนวทางให้พี่น้องเฮา
อืม
โค้งสุดท้ายเด้ครับ งวดที่งวดที่แล้วเขาตะเลขวิ่งเขาตะเก้าเนาะครับเนาะ
อืม
งวดที่แล้ว แต่จับคู่บ่เข้าลุยพุด บ่หยังเลขวิ่งเข้าอยู่ ให้วิ่งเก้า
อืม
อ๋อพี่น้องมาเบิ่งนำกัน อาจารย์กำลังเปิดหาตำราอยู่ มันหลาย
หน่วยบน หน่วยบนหน่วยบน
สี่ สี่หัวไว้ตำรา ตำราซ้ำกันล่ะกับปูสามแปด ปูสามแปดก็หลายจังซี่ล่ะครับ
เรื่องเราบอกก็มามามึง
เพิ่นเพิ่นจดไว้ตลอดไหมครับ
สิบล่างสิบบน เก้าสองห้า เด่นล่างเด่นบนเจอเด่นบน เด่นบนไม่ใช่
เอาถ่ายแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
หน่วยบนหน่วยบน หน่วยบน
สูตรใดครับมันเดินดี สูตรมื้อนึงกันบ่ครับสูตรนี้บ่ครับนี่
สูตรนี่
นั่นเด้ครับมัน
มันก็เดินดีอยู่ สูตรนี่ก็เดินดีมาสรุปสองงวดแม่นบ่สามตัวหางเดียว
โอหลุด
อืม แต่มัน ยามมันแปรอีก เข้าสิบบน บนเลขล่างกันโอเค เด่น ล่างเชียร์เชียร์เชียร์ร่องเชียร์ ไม่คือเก่าล่างสองตัวล่องมึงเอาสูตรนี้ไปใส่ เออ สูตรนี้เขาดีพิษสองงวดจนบน
สูตรใด โอ้อันขั้นผิดกะกากบาทไว้เห็นบ่ครับ
อืมคือบ่คือบ่เขา ที่มันเดินมา
โอ้มันก็เข้าดีด้วยครับ
เดินมา เขาดีอยู่ตอนนี้ที่สองงวด
เก้าสองห้าห้าเจ็ดสาม
เลขเลขสี่คู่
เก้าเก้าเอามันคือเข้าดีอยู่ครับเนี่ยมันแค่หลุดสองงวดไหมครับสูตรนี้ก็ได้
นี่เราสูตรนี้แหละลองเบิ่งล่าง
ครับ
บน
บ่ลองแล้วครับเอาจริงๆแล้วแหล้ว
เอาเอาเอาแต่เนาะเอา
ครับมันก็เดินดีเข้าดีมาตลอดนะ
ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ
สรุปมาสองงวดแล้ว
ถ้ามันหลุดแล้วมันต้องมาครับ
เป็นไงฝนตกบ่ บ้าน
บ่ครับอยู่บ้านผมบ่ตกครับ
บ่ตกเนาะ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งไปน้ำกัน
เออ
สูตรนี้เดินดี
สูตรนี้ลองสูตรนี้เบิ่ง เอฟ ซี เห็นมันเดินดีมากมาสุดมันก็ ถือว่าโอเคอยู่ อืม เป็นจังได้เอาลงสนามเลย วันที่อะไรก็
สิบหกค่ะ
สิบหกครับ
สิบหกเนาะ หก
ปคค่ะ
อืม
พัดลม ปิดพัดลมก่อนบ่ อืม
ปิดก่อนข้าวเดียวอะไรพัดลม <laughs>
มันร้อน มันก็ร้อน
บน บน
บนวิ่ง บนวิ่งเด่น
เก้าสองห้า
สองห้า
เด่นเก้าสองหา
บน
เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเลขประกบเนาะครับเนาะ
เนี่ยตัวประกอบ
เลขประกบเลขประกบ ตัวประกอบ
จับคู่เนาะ
ครับ
โอ้วิ่ง
วิ่งอันนี้บนบ่ครับนี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไป
อันนี้บน
ก่อนก่อนมันเน้นเด่นวิ่งเออ จับคู่ เก้า
เก้าเจ็ด เก้าแปด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้า สองแปดสองเจ็ด สองแปด
อืม
เข้ากับสองตัวละ
สองหนึ่ง
อืมเข้ากันสองตัว
กับเจ็ดเก้ากับสองเจ็ดเด้
ห้าเจ็ด ห้าแปด
สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อันนี้เป็นบนล่างครับนี่
บน
บนอย่างเดียว
บนยังอยู่ ล่างนี่ต่างหาก ล่างสูตรนี้ สูตรนี้
ถ้าวิ่งวิ่งตัวไหนครับนี่ถ้าวิ่ง
วิ่งบ่เอาวิ่งก่อนเนาะเอานี่เอา
ครับวิ่งบน
บนก่อนให้มันเป็นแนว บนบนบน สูตรนี้ น้องเข้าใส่ว่ามันเลขมันตรงกันโพดได้บ่ใส่
เอาเลขมันตรงกันมันเลขเลขมันส้นกันตัวครับ
มันชนกันหลายโพด
ส้นกันหลายแหละครับ
เจ๊เลยบ่เอาสูตรนี้
นั่นแหละมันกี่มา
สูตรสูตรเรียน เดินดีๆ แต่สูตรนี้ก็ลองเบิ่ง เด็กดับเด็กดับ รับแปดรับห้ารับเก้ารับห้ารับเก้าหนึ่งรับห้า แล้วบนมันมีดับ เอาเอาเดินไหนเลย
อืมบนวิ่งเก้า
เดิน
วิ่งเก้ากับ
เอาเอา
วิ่งเก้ากับแปดเนาะครับเนาะ
เอา
บนวิ่งเก้ากับแปด
เอา เอา แล้วก็
ส่วนตัวเน้น ส่วนตัวเน้นบน
อืม หนึ่งบน เนี่ยสี่คู่
เก้าเจ็ดเก้าแปดสองแปดห้าแปดครับ
นี่เป็นตัวรองเป็นตัวกัน
ครับ
เพื่อเอฟ
เอฟ ซี
ซี มักตัวใด
ครับเอฟ ซี มักตัวใดก็ตรงเลขในใจตัวใด
อืมก็พิจารณาอืมเรียกเอาก็มาก็จะมีตัวตัดมีตัวตัด มีมีตัวดับอยู่ เลขดับ ได้
เจ็ดหาตัดบ่ครับ
ดับเลขดับ
เลขดับก็ตัดตัวครับ
ดับดิ
เลขไม่น่าลงทุน
อืมว่าพอตัดเทศกากบาทไว้เพื่อ เอฟ ซี มัก
มักครับครับ
อืม เอฟ ซี เรียกเอา ก็เพื่อเลขเพื่อมาเพื่อ
ครับ
ก็บ่แน่
ห้าเจ็ดเลขไม่น่าลงทุน
อืม อืมตัวนี้ละบน
บนครับ
ล่างบ่
นี่ประกาศน้ำเงินครับ
ล่าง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 
วิ่งล่างสี่กับแปดเนาะครับเนาะ วิ่งล่างสี่กับแปด
แปด
สี่เจ็ดสี่เก้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดเก้าเก้าแปดตรงกันกับบน อืมละล่างเน้นที่ล่างเน้นที่แปด
ที่แปด
โอ้ส่วนส่วนจับคู่กับ ตัวเน้นกับแปดเจ็ดแปดเก้า
บนกับแปด ล่างกับแปด
ครับแบต บนกับแปดล่างกับแปดถ้ามักเนาะครับเนาะ
มัก อืม แม่น
ถ้ามักเดี๋ยวปีนมาทางนี้ครับ
เดี๋ยว
โอ้แสดงว่า แปดทุนหลายสูตรบ่
แม่น
แปดนี่ให้ดาวความไว้ติดดาวความ แปด
ติดเด่นแปด
เด่นแปด แคปหน้าจอไว้แล้วครับและแนวทางของอาจารย์ดาวดวงใหม่ บนวิ่ง เก้ากับแปดเน้นที่แปด ส่วนจับคู่เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหนึ่ง สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งอันนี้คือบน เน้นเก้าเจ็ดเก้าแปด สองแปด ห้าแปดตัวเน้นบนนะพี่น้อง ส่วนล่างก็วิ่งสี่กับแปดเน้นที่แปด จับคู่ล่าง สี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่เก้า แปดเจ็ดแปดเก้า เน้น แปดเจ็ดแปดเก้าตัวกันตัวร่องเก้าสองนะพี่น้องเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมสุขๆกันมาเรื่อยๆเฮงสุขสุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจคนเดิมนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม